สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ต้นกล้าเงือกสองใจของแนนมีแล้วนะคะ รวมถึงต้นกล้าของแตงกวาญี่ปุ่นนะคะสำหรับต้นกล้าของเงือกสองใจนะคะ แนนจำหน่าย กระถางละ 35 บาทนะคะ 3 กระถาง 100 บาท ค่าจัดส่ง 90 บาทสำหรับใครที่อยากได้สั่งชุดหนึ่ง3กระถางนะคะชุดหนึ่ง3กระถาง 190 บาทนะคะ รวมจัดส่งแบบ EMS นะเงือกสองใจหน้าตาจะเป็นแบบนี้ใบจะลายแบบนี้นะคะ มีไม่เยอะทุกคน ส่วนใครที่อยากได้แตงกวาญี่ปุ่นต้องรอสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้ต้นกล้ายังโตไม่พอนะคะ ต้นกล้ายังโตไม่พอ แต่ก็ยังสามารถได้อยู่แต่ก็คือไม่เยอะมากนะทุกคนเนี่ย ต้นโตๆแบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือลงไว้หลายรอบนะคะ หลายเซตนะคะ มีเซตเล็กเซตใหญ่นะคะ ทุกคนโอเคเนาะหรือใครที่อยู่ใกล้แล้วอยากได้เข้ามาทักนะคะ หรือเข้ามาเลือกได้ที่สวนนะคะ ตัวนี้เงือกสองใจนะ แนนพยายามแบบว่าเน้นเอาต้นกล้า เน้นเอาสายพันธุ์ที่แนนอยากได้มาปลูกนะคะ เงือกสองใจก็สวยแล้วนะคะ ก็จะคัดให้คัดต้นโตๆให้ก่อนนะคะ เพราะว่าลงไว้หลายรอบนะคะ ทุกคนโอเคเนาะขอบคุณทุกท่านนะคะ หรือถ้าใครอยู่ใกล้แนนนะคะ อยากได้ต้นเคลนะคะ ผักสวนครัวสวยๆนะคะ มี2โรงเรือนทุกคนก็สามารถเข้ามาเลือกได้ที่สวนตอนนี้ที่สวนของเรามีประมาณ 3-4 สายพันธุ์นะคะ ก็จะมีไดโนเคลนะคะ มีหยิกเขียวนะคะ Scarlet Kale นะ Scarlet Kale ของเราก็สวยค่ะ พริกประดับพริกเจ็ดสีกินได้เผ็ดเหมือนกันนะคะ ก็อร่อยอร่อยก็มีนะคะ ตัวนี้นะคะ ทุกคนอยากได้เคลไซส์โตต้นใหญ่เอาไว้เก็บนะคะ สวยๆฟูๆนะคะ ต้นใหญ่ ๆนะคะ ก็เอารถมาขนเอาที่สวนนะทุกคนเพราะว่าต้นมันใหญ่มันส่งไม่ได้เนาะก็มาเลือกได้นะคะ ทุกคนยังมีให้เลือกนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็เข้ามากดติดตามส่วนของแนนด้านนู้นนะคะ เห็นไหมคะ อีกโรงเรือนหนึ่งจะเป็นปูเล่นะคะ สวยมากนะเดี๋ยวแนนจะไปถ่ายปูเล่ให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ ใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์คลิปให้กับแนนด้วยเนาะอยากได้ต้นใหญ่ๆฟูๆที่สวนเรามีนะคะ